ขอต้อนรับค่ะ ทุกท่านเข้าสู่งาน Dailynews Sustainable Daily Media for Change นะคะ
ความสำคัญของการยั่งยืนเนี่ยความยั่งยืนคือ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าทางเมืองไทยเราก็เพิ่งจะตื่นตัวกันได้มาระยะหนึ่งนะครับ จากเห็นที่ท่านนายกก็ได้ไปพูดที่การประชุมที่นิวยอร์กที่ประเทศ UN ท่านก็พูดถึงเรื่องนี้โดยตรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยหน้า Sustainable Daily เราทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เราก็รีบจับความสำคัญของ ความยั่งยืนตรงนี้นะครับ เพื่อให้เราพัฒนาไปพร้อมกับโลก
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ มีหน้าใหม่ Sustainable Daily ซึ่งก็มีรากมาจาก Sustainable Sunday นะครับ ตอนที่ Dailynews ครบรอบก้าวเข้าสู่ 60 ปีเนี่ย ทางผู้บริหารก็อยากทำเรื่องดีๆ ก็เลยคิดว่าเรื่องข่าวเรื่องความยั่งยืนเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคนจำนวนมากนะครับ ก็เริ่มเปิด Sustainable Sunday ขึ้นมา ช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เปิด Sustainable Sunday เนี่ยมีเพื่อนๆในวงการความยั่งยืนเนี่ยอ่านเยอะมากเลย แล้วก็สนใจ บอกว่าทำไมมีวันอาทิตย์วันเดียว อยากให้มีวันธรรมดาด้วยนะทางผู้บริหารของ Dailynews ก็ใจดีมากเลย บอกว่าถ้าอย่างนั้นเราเปิดตั้งแต่วันอังคารนะครับถึงวันศุกร์ ที่หน้า 4 คราวนี้เราก็จะรวมเรื่องบทความเกี่ยวกับความยั่งยืน ความยั่งยืนเนี่ยไม่ใช่เรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวนะครับ เป็นเรื่องเศรษฐกิจด้วย เป็นเรื่องสังคมด้วย และที่ Dailynews มีประโยชน์มากๆกับสังคมไทยก็คือว่าข่าวของ Dailynews ทุกแพลตฟอร์มเนี่ยเข้าสู่ประชาชนจำนวนมาก ไม่มีข่าวความยั่งยืนไหนเนี่ยเข้าสู่ประชาชนจำนวนมากได้เหมือน Dailynews พอ Dailynews มาทำเรื่องพวกนี้ครับ เรื่องความยั่งยืนเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์ทั้งด้านเชื่อมโยงระหว่างนโยบายนะครับไปสู่ ประชาชน รวมถึงการเชื่อมโยงภาคธุรกิจนะครับ ภาครัฐ ภาคประชาสังคม ร่วมมือกันทำให้เกิดความยั่งยืนใน 17 ข้อของ SDG อันนี้ครับ ก็ความยั่งยืนขึ้นอยู่กับมุมมองของใครนะครับ ถ้าเผื่อสมมุติว่าในโลกเนี่ยสิ่งที่รุนแรงที่สุดตอนนี้คือเรื่องภาวะโลกร้อน จนเขาเรียกว่าภาวะโลกเดือดแล้วเนี่ยคนก็จะคิดว่าโอ้ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดิมเนี่ยจะมีหน้าสิ่งแวดล้อมทำเรื่องพวกนี้อยู่ แต่มันเป็นแค่ขาเดียวของความยั่งยืนนะครับ ขาต่อไปคือเรื่องสังคม นะครับ ในสังคมรุ่นใหม่ที่มีความแตกแยก มีความเหลื่อมล้ำ คนรวยก็รวยขึ้นมาก คนยากจนยากจนขึ้นมากนะครับ เกิดความแย่งทรัพยากร ซึ่งมีน้อยในเรื่องสิ่งแวดล้อม ก็อาจจะเกิดสงคราม หรือบางครั้งภาวะโลกร้อนก็เกิดภัยพิบัติ เกิดโรคระบาด เพราะฉะนั้น การร่วมมือกันด้านสังคมนะครับ จะสำคัญมาก และทั้งหมดเนี่ยมันลืมเศรษฐกิจไม่ได้นะ เพราะเศรษฐกิจเนี่ยจะยั่งยืนได้เนี่ยจะทำยังไง ซึ่งตอนนี้เศรษฐกิจสีเขียวนะครับ อย่างที่ท่านนายกไป ประชุม UN มา เศรษฐกิจสีเขียวจะเป็นยังไง ระบบการเงินใหม่ที่จะสนับสนุนให้เศรษฐกิจยั่งยืน มันมีระบบแบบไหนนะครับ พันธบัตรรัฐบาลใหม่ๆที่จะออกมา เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมการเงินมันพ่วงกัน 17 ข้อนะครับ ข้อ 17 สำคัญสุดนะครับ Partnership for the Goal ความร่วมมือกันของทุกภาคส่วน แล้วก็เข้าใจว่าเดลินิวส์ตั้งใจให้ Sustainable Daily เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มการสื่อสารที่จะเชื่อมโยงทั้ง 17 goal เข้าด้วยกัน
ผมก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า ผมมาจากบริษัทไทยยูเนียนที่เราทำงานเรื่องความยั่งยืนอย่างจริงจัง และผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะที่การที่มีสื่ออย่าง Dailynews ที่ช่วยอธิบายลงข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืนที่มีความสำคัญต่อสังคมไทยอะครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ผมคิดว่าไม่ต้องต่อไปปัจจุบันมันก็เป็นเทรนด์แล้ว ลูกค้าของเราเนาะเพื่อนของผมคนที่คุยด้วยให้ความสำคัญเรื่องความยั่งยืนแล้วผมคิดว่า demand คนที่อยากจะรู้เรื่องความยั่งยืนมันมีมากขึ้นแน่นอน
แล้วก็ขอบคุณ Dailynews นะคะที่เปิดพื้นที่ดีๆ จากนี้ไปข่าวไม่ใช่แค่การบอกกล่าว แต่เป็นเพื่อการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงเพื่อความยั่งยืนค่ะ แล้วก็คิดว่าในฐานะที่เป็นองค์กรสาธารณกุศลนะคะจากมูลนิธิ SCG ก็ยินดีที่จะสนับสนุนเรื่องราวดีๆเหล่านี้ แล้วก็เชื่อว่าในเรื่องของความยั่งยืนนะคะ คนคือปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะขับเคลื่อนให้เกิดความยั่งยืนค่ะ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องช่วยกันค่ะ ทุกภาคส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคสื่อมวลชนค่ะ
ยินดีมากๆเลยนะคะสำหรับเดลินิวส์ที่ก้าวอีกก้าวหนึ่งเนาะแล้วเป็นก้าวที่สำคัญด้วยเพราะมันจะเป็นก้าวที่เปลี่ยนแปลงในเรื่องของมุมมองของสื่ออะค่ะซึ่งพี่คิดว่าตัวของตัว Sustain อะมันเป็นสิ่งที่เราอะต้องทำอยู่แล้วแต่คราวนี้เดลินิวส์อะเอามาฉายภาพในส่วนนี้ซึ่งถือว่าเป็นอีก section หนึ่งที่น่าติดตามแล้วก็อยากให้เดลินิวส์ค่ะเขาเรียกว่าสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆให้กับสังคมพวกเราอะเนาะซึ่งพี่มีความรู้สึกว่าน่าชื่นชมแล้วก็ยินดีมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยทุกคนอ่ะก็ต้องหันมาให้ความสนใจในเรื่องของตัว sustain หรือบางทีถ้าเราอาจจะไม่เรียกว่า sustain ก็ได้นะพี่มองว่าในการ give อะค่ะเรา give ให้กับสังคมไม่ว่าเราจะ give ในมุมมองไหนเพราะนั้นก็คือสังคมมันก็คืออยู่รอบตัวเราเพราะนั้นพี่ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีค่ะที่เดลินิวส์ได้ริเริ่มได้เขาเรียกว่าได้เป็นผู้นำซึ่งสื่ออื่นอาจจะเดินตามก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดี
ก็ขอแสดงความยินดีกับทาง Dailynews ด้วยนะคะที่เปิดหน้าใหม่นะ Sustainable Daily นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะก็ทุกฝ่ายรวมทั้ง Dailynews เองเนี่ยก็ให้ความสนใจนะคะแล้วก็เห็นความสำคัญของการสร้างความยั่งยืนนะคะให้กับสังคมไทยนะคะแล้วก็ขออวยพรนะคะให้ Dailynews เนี่ยประสบความสำเร็จนะคะในการส่งเสริมความยั่งยืนไปด้วยกันคู่กับสังคมไทยค่ะขอบคุณค่ะ